สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำการใช้งานของเครื่องวัด อุณหภูมิอินฟราเรดนะครับ ต้องบอกให้ทราบว่า ตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับผม ซึ่งการใช้งานการใส่แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ 3A นะครับ เป็นอัลคาไลน์นะครับ การใส่ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของขั้วบวก ใส่ขั้วลบใส่ กดลงไปเลื่อนเข้านะครับ กดแล้วก็เลื่อนเข้า เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็นภาษาจีนนะครับ ผมก็เลยจะแนะนำ ตรงจุดนี้นิดหนึ่ง ในกรณีเราไปเผลอกดนะ จะมีคำว่าโหมดก่อน ข้อแรกนะ ในส่วนของโหมดเนี่ย จะเป็นการตั้งค่าระหว่างจะเลือก วัดไปที่ อุณหภูมิร่างกาย หรือ วัดไปที่อุณหภูมิของวัตถุนะครับ ผมจะเปิด กดก็เปิดเลย บูตปุ๊บ ก็จะเป็นเห็นไหมครับ ถ้าเป็น ด้านบนเนี่ยเป็นอุณหภูมิของวัตถุนะครับผม ด้านบนจะเป็นอุณหภูมิของวัตถุเสมอ ส่วนกดเลื่อนมาด้านล่าง จะเป็นอุณหภูมิร่างกายจะมีคนยิ้มด้วยเห็นไหมครับ นี่คือข้อแรกของการใช้โหมดนะครับผม ข้อที่ 2 ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ จะเป็นหน่วยความจำซึ่งเครื่องตัวนี้จะจำ ในกรณีที่ลำดับคนที่ 20 คนที่ 30 เราลืมไปว่าเอ๊ะ เรายิงไปที่คนที่ 20 เนี่ยอุณหภูมิที่เท่าไหร่ เราก็กดไปที่หน่วยความจำ แล้วก็มาไล่ดูนะครับ อ๋อว่าคนที่ 20 เท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมนี่เลยไป 21 แล้ว นี่นะครับนี่คือการดูของหน่วยความจำซึ่ง ตัวนี้นะครับผม จะจำได้ เกือบ100 คนนะครับผม ต้องไปลองไล่ยิงดู นะครับ ส่วน อันต่อไปเป็นตัวเซตนะครับเป็นตัวเซต ซึ่ง ตัวเซตเนี่ย เราเซตเพื่อในกรณีใช้แบบ มีเสียงกับไม่มีเสียง นะครับ ก็จะเป็น off ก็ไม่มีเสียงเหมือนกัน ก็ยิง นะครับเห็นไหมครับไม่มีเสียง ส่วนเซตให้มีเสียง on ก็จะแสดงสถานะ เสียงก็ยิงเหมือนกัน เห็นไหมครับก็จะมีเสียง ก็จะเป็นการใช้งาน ลักษณะนี้นะครับการยิงในระยะนะครับ 3-5 เซนติเมตรนะครับของหน้าผากนะ หรือจุดที่เราต้องการวัดอุณหภูมินะครับ ส่วน การใช้ถ่านอังคารายนะครับก็จะได้ประมาณ 2,000 ครั้ง นะครับ ถึง 20,000 ครั้ง อยู่ที่คุณภาพถ่านด้วยนะ จุดนี้ก็ การใช้งานไม่ยากนะครับผม ในส่วนของคู่มือก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ ก็ดูตามคู่มือได้นะครับมีตั้งมีค่าวัดอยู่การใช้งานอยู่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตรงไหนก็โทรมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ